ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องบอยต้นขามนะครับน้องดีมสาราต้นขามน้องบอยสาราต้นขามนะครับ
ก่อน
แล้วก็
ไปดี
ไข่เอเด็กในเหมืองนะครับมือโซโล่นะครับกีตาร์โซโล่
100ไอ้
ก็วันนี้ก็มาถ่ายทำนะครับ
เมื่อนี้เลย F ก็ F ธรรมดาเลยได้เลยได้ F major ไม่ได้นะ
น้องๆนะครับที่
เอาแต่ F major F major ตรงนี้
มีความสามารถนะครับในด้านดนตรี
นี่
ครับแล้วก็แต่งเพลงน้องบีมนะครับ
F major ลงล่างนะ C ลงล่าง
สาราต้นขามก็
เดี๋ยว ไปรับเมื่อกี้นะ
มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงนะครับ ไอ้แป๊ะเขาร้องกันไม่เอาแป๊ะ ตะวัน
ฟ้า
ไม่ดิ